เวลาภาวนาเราก็พยายามทำจิตใจของเราให้ปกติ ลมเข้าเราก็ปกติลมออกเราก็ปกติ สบายไม่สบายเราก็ปกติเราก็แก้ไขได้ไม่ใช่ว่าแก้ไขไม่ได้แก้ไขได้นะตรงไหนที่ลมไม่สบายเราก็แก้ของเรา แต่ใจส่วนนั้นต้องปกติอยู่ ท่านเทียบเหมือนเสาที่ปักที่ริมทะเลทะเลขึ้นเสาไม่ขึ้น ทะเลลงเสาก็ไม่ลง เราฝึกความปกติของใจแบบนี้เพราะเราอยู่ในโลกที่เขามีปกติคนละอย่างปกติของเขาก็มีขึ้นมีลงมีดีมีชั่วมีลาภมีเสื่อมลาภมียศ มีเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นั่นปกติของเขา แต่ถ้าหากว่าเอาปกติของเขามาไว้ในจิตใจของเราใจมันผิดปกติแล้ว แล้วส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น สิ่งดีเราก็ดีใจผิดปกติเสียเราก็เสียใจผิดปกติ เพราะเราถือว่าความเปลี่ยนแปลงของเขามันไม่ปกติที่จริงมันปกติของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราก็ต้องทำใจของเราปกติไว้ เพื่อจะไม่หลงเวลาสิ่งดีเกิดขึ้นมา เพื่อจะไม่เหี่ยวแห้งเวลาสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมา ใจของเราอยู่คนละส่วน ปกติของเขาขึ้นขึ้นลงลงปกติของเราก็นิ่ง แต่รู้ตัวนะไม่ใช่นิ่งแบบ ตายหรือนิ่งแบบหลับมันนิ่งแบบรู้ตัวเสมอรอบตัว ที่จริงมันรู้ตัวดีกว่าคนที่ขึ้นขึ้นลงลง เพราะการขึ้นขึ้นลงลงตามเขาเราก็ไม่รู้เขาจะพาไปถึงไหน ถ้าเขาขึ้นแต่เราไม่ขึ้นเขาลงเราไม่ลงนั่นเราจึงจะมองเขาได้ ปกติทำใจของเราให้มีอาหารอยู่ในปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออกที่สบาย ความรู้สึก จิตใจเบิกบานขึ้นมาภายใน นี่ถ้านี่ปกติของเราเราอยู่ในโลกโลกก็จะทำตามปกติของเขาแต่ใจของเราไม่กระทบกระเทือน ในใจที่มีความสุข แต่มันใจที่รอบคอบอยู่ในตัวจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไร ก็ไม่ได้คิดจะเบียดเบียนใครก็มันผิดปกติ ไม่ได้คิดจะเบียดเบียนตัวเองมันก็นั่นแหละผิดปกติ ปกติของเราอะไรที่ดีที่เป็นกุศลที่เราพอจะทำได้เราก็ยินดีที่จะทำ สิ่งที่เป็นอกุศลที่พอจะละได้เราก็ยินดีละ พยายามรักษาความนิ่งของจิตใจไว้ความรู้ตัวของจิตใจไว้ โลกจะทำตามปกติของเขาแต่ใจของเรารักษาความปกติไว้ เป็นอาการของนักปราชญ์